เข้ามาใหม่ครับ ไมล์น้อยราคาน่าโดนนะครับสำหรับตัว Honda Civic เอฟ ซี นะครับ ตัวโฉม Minor Change คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ เข้ามาเนี่ยเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองกับราคา ห้าแสน กว่าบาทนะฮะ สวยขนาดไหนรถเข้าวันแรกก่อนปรับสภาพพี่ๆมาดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขาย วันนี้มี Honda Civic เอฟ ซี เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ราคาน่าโดนแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล นะครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับ กับราคาไม่ถึง หกแสน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่ง บอดี้สีบรอนซ์เงิน รถเพิ่งเข้านะคุณผู้ชมยังไม่ได้เก็บงาน จะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้มีรอยเบียดมานิดนึงนะครับ มีรอยเบียดมานิดนึง ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ทั้งหมด มาถ่ายก่อน พอรถเพิ่งมา แล้วก็ราคาดีไมล์น้อยนะครับ ไม่รีบถ่ายไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ พาดูรอบคันก่อนหนึ่งรอบนะครับ มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับ รถใช้น้อย คันนี้ไม่โทรมนะ แล้วก็ด้านในต้องบอกว่าใหม่มากนะครับ กลิ่นหอมสะอาดเลยสำหรับด้านในภายใน นี่ให้ดูนิดนึงก่อน ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น นะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล ตัว Minor Change Option ครบแล้วนะครับ เบาะไฟฟ้าภายในเบาะหนัง สภาพสวยเดิมพวงมาลัยนี่ใหม่ๆ ไม่มีลอกล่อนนะครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เองนะครับ ใครหาไมล์น้อยๆอยู่มาคันนี้ได้เลยนะ จบแน่นอนนะครับ รถสวย รถเดิม ไม่ช้ำ ไม่โทรมนะครับ มาดูที่ด้านหน้าสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้ มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ daylight นะครับบอดี้สีบรอนซ์เงินสวยฉ่ำเลยนะคันนี้เดี๋ยวเก็บงานด้านหน้านิดนึง แล้วก็มีการขัดสีสปาภายในผมรับรองเลยว่าเหมือนใหม่น้องๆป้ายแดงแน่นอนนะสำหรับคันนี้ มาดู detail ด้านข้างสักหน่อยนะครับ fitment ต่างๆ เดิมทุกจุดคันนี้นะครับ เดิมทุกจุดกระจกหน้า part เดิม ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนกระจกมานะครับ ได้กระจก Honda รอบคัน แล้วก็ตัวหูกระจกมองข้างด้านซ้ายมี Honda Lane Watch มาให้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีขูดนะครับ ล้อแม็กสวยเดิม เหลือแค่ทำความสะอาด คันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวปรับสภาพขัดสีเก็บงานด้านหน้าให้นิดหน่อย คันนี้พร้อมส่งมอบ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ แห้งๆไม่รั่วไม่ซึม นี่นะครับ สวยเดิมแบบนี้ มาดูโครงสร้างด้านในสักนิดนึงดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างสียังไม่ได้ปรับปรับสภาพ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่พร้อมส่งมอบไว้ง่ายๆนะครับ มาไล่ดูโครงสร้างกันดีกว่าว่าเป็นโครงสร้างเดิมหรือเปล่ารถเข้ามาวันแรกนะครับ หัวน็อตรอยมาร์กสียังอยู่นะครับนี่ด้านข้าง ครบๆบันไดทางขึ้นลง ฉ่ำมากนะครับ ค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยคันนี้ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด นะครับ แผ่นเพจเพจแท้เพจเดิม หัวน็อตกลอนประตูต่างๆ นี่ใหม่กริปนะครับ รับประกันโครงสร้างให้ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ มีตรวจสภาพรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คันนี้ได้ฟิล์มเอ่อ สาม เอ็ม มาด้วยนะ ติดมารอบคันนะครับ เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม อ่ะเดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังนิดนึง แผงประตูสวยเดิมนะครับ บุนุ่มหุ้มหนังมาเป็นอย่างดีแล้วก็ซอกประตูด้านหลังนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ บันไดทางขึ้นลง ใหม่กริปมากนะครับ ใหม่กริปมาก รอยสปอตเม็ดอาร์คต่างๆกลอนประตูเดิมนะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับ รอยคีบ robot โครงสร้างเดิม คันนี้รถสวย ด้านในไม่ช้ำด้วยเนี่ย เบาะหลังแทบจะไม่มีการนั่งเลยนะครับ ใหม่มาก เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลกับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ใครหาไมล์น้อยๆอยู่มาดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อสวยล้อเดิม ไม่เบียดไม่ขูดไม่ซ่อมไม่ทำสีนะสำหรับตัวล้อใหม่ๆนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ หน้าจอกล้องถอยมีมาให้แล้วสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล นะครับ แล้วก็คันนี้มีการติดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเพิ่มเติมมาให้ด้วย สอง ตำแหน่งนะครับ ไฟท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide เป็นแบบตัว C แบบนี้ดีไซน์ของเขานะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้ายนิดนึง ช่องเก็บสัมภาระนะครับ คานด้านใน รับประกันโครงสร้างให้นะครับ ระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ นี่ ซีลเดิมด้านหลังนะครับ รางน้ำเดิมๆ หัวน็อต นี่ด้านหลัง สวยๆ นะครับ ไฟท้ายก็ part เดิมนะตรงนี้จากสแตนเล่นะครับ อ่ะ ด้านท้ายโครงสร้างเดิมแน่นอน ผิวพรรณ body บางเดิมนะครับ คันนี้ไม่ต้องห่วง รถใช้น้อยมากๆ แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกต่างหาก ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ รายได้ สองหมื่น ขึ้นไป คนเดียวจบนะฮะ ด้านหลังเบาะสภาพแบบเนียนมากนะครับ เหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยสำหรับด้านหลัง แล้วก็ด้านในต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากนะสำหรับคันนี้นะครับ กลิ่นหอมมาก อึ๊บ อ่า แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะได้ตัวกระจกไฟฟ้ามาเป็นสี่บาน ได้เป็นออโต้คู่หน้า พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งเสาบี้ด้านคนขับนะครับ ประตูด้านหลังไม่แกะไม่ถอดนะทั้งสองข้างนะครับ กลอนประตูเดิม บันไดทางขึ้นลง เนียนกริบนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าคนขับมาเรียบร้อยสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล นะครับ มีปุ่มสตาร์ทมาให้นะครับ มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch เดี๋ยวพาดูด้านในนิดหนึ่ง เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ รับประกันโครงสร้างให้ด้วย แล้วก็นี่ประวัติศูนย์นะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ด้วย เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไมล์น้อย รถมือเดียว ป้ายแดง ประวัติศูนย์ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าร้อย กิโล พวงมาลัยก็เข้าวันแรกมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแบบนี้นะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่มันนะ ตัวพวงมาลัยยังใหม่อยู่นะครับ รอบพวงถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี cruise control มาให้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วก็จะมีตัวไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนที่เป็นอัตโนมัตินะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล มาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีภาพในมุมอับแสดงที่หน้าจอแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยมาเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนเดิมโรงงานนะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลัง แบบนี้นะครับ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับนะครับ ตรงนี้สำหรับกล้องถอย แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยได้มาเป็นแอร์แบบออโต้นะครับ ตัวเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ Econ Mode นะครับ ตัวคอนโซลกลางตัวนี้พักแขนพักศอก สภาพเนียนกริบเลย ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิ ช่องเก็บของกว้างใหญ่นะครับ คอนโซลหน้าก็ไม่มีตำหนินะ ค่อนข้างใหม่ อันนี้รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆสำหรับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับ อาร์ สิบแปด เป็นยังไงบ้างหน้าตา แล้วก็เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลกับรถปี สองพันยี่สิบ ถือว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์เกือบจะน้อยสุดเท่าที่ผมมีตอนนี้แล้วนะครับ ราคาคันนี้ดีสุดแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ห้องเครื่อง นี่นะครับ หน้าตา อาร์ สิบแปด ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเงียบ smooth เลยนะครับ เบ้าโช้คมาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่ง เบ้าโช้คสวยเดิมนะครับ คานหน้า นี่คานหน้าด้านซ้ายนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้า ซอกด้านในนะครับ โครงสร้างสวยนะครับ สบายใจได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองไม่เป็นไรเลยนะฮะ เดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่ช่างตรวจรถจากบริษัทนอกมาตรวจรถให้นะครับ หลังจากตรวจเสร็จออกใบรับประกันให้ด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้เป็น Honda Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าร้อย โลเท่านั้นกับราคาค่าตัว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น ใครสนใจก็ปรึกษาเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย จะโทรหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า สำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านมากที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ